คุณผู้ชมคะหลังจากที่ทีมสนามข่าวค่ะได้นำผลิตภัณฑ์เสริมความงามยี่ห้อหนึ่งนะคะเข้ามาให้ทางกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นั้นได้ตรวจสอบค่ะว่าตะกอนที่พบภายในขวดนั้นมีอันตรายหรือไม่อย่างไรและในวันนี้ค่ะผลนั้นได้ออกมาไปที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปติดตามข้างในพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ มารับซองผล ค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะซองผลของการตรวจนั้นได้อยู่ในมือของดิฉันแล้วนะคะซึ่งผลจะออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาแกะดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ผลการตรวจสอบจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ระบุว่าในน้ำแร่มีสารประกอบตามฉลากที่ระบุไว้เชื้อโรคหรือแบคทีเรียที่พบมีจำนวนน้อยไม่อยู่ในเกณฑ์อันตรายแต่ในเอกสารยังไม่มีคำชี้แจงผลการตรวจตะกอนที่ผู้เสียหายสงสัยทีมสนามข่าวจึงไปขอคำชี้แจงเพิ่มเติม
ก็เป็นตะกอนของ เขาเรียกว่า silver nano หรือว่านาโน ที่เป็นเงินนะครับแล้วก็นาโนของทองคำและนอกนั้นก็ยังเจอซิลิก้าซึ่งเป็นโครงสร้างของ กรวดทรายนะฮะหินนะครับแล้วก็มีซัลเฟอร์ซึ่งมักจะพบในน้ำแร่แล้วก็มีโพแทสเซียมซึ่งก็เป็นเรื่องปกติในน้ำแร่ครับ สรุปว่าตะกอนนั้นเป็นตะกอนของ ตัวผลิตภัณฑ์ที่อ้างว่ามีอยู่ ในสารละลายนะครับแต่ว่ามันรวมตัวกันเป็นตะกอนครับ น้ำแร่ที่เราตรวจนะครับไม่มีเชื้อโรคนะครับหรือว่ามีเชื้อโรคแต่น้อยตามมาตรฐานถือว่าสอบผ่านแล้วก็มี อนุภาคเล็กๆน้อยเนี่ยอยู่ในนั้นนะครับซึ่งความรู้ที่เท่าที่เรามีในปัจจุบันและปริมาณในขนาดนั้นเนี่ยไม่ก่อเกิด ให้เกิดอันตรายนะครับ
เราก็มีการส่งตรวจสอบค่าต่างๆนะคะ ค่าต่างๆตรงนี้หมายถึงอะไรหมายถึงผลค่าของการเป็นพิษต่อร่างกายเปรียบเทียบกับยอดที่เราจำหน่ายออกไปอย่างมากมายเนี่ยกับผู้ที่แพ้ผลิตภัณฑ์ของเราเปรียบเทียบเป็นสถิติในเชิงทางการแพทย์นะคะนับว่าน้อยมากนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติที่ <coughs> ทั่วไปเขายอมรับกันได้ถ้าแพ้ก็มาคุยกับเราได้เราดูแลเรามีรับประกันความพึงพอใจถ้าไม่พอใจเราก็บอกชี้แนะโดยมีหมอมีแพทย์อะไรต่างๆที่เรารู้อยู่แล้วว่าเราทำงานกับผู้บริโภคเราเอื้อต่อกันเพราะเรา
ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ใดมีความเป็นไปได้ที่ผู้ใช้จะเกิดอาการแพ้ทางที่ดีผู้ที่ต้องการใช้ควรศึกษาก่อนว่าตัวเองแพ้สารประกอบใดหรือไม่หรือหากใช้ผลิตภัณฑ์ไปแล้วเกิดอาการแพ้ควรหยุดใช้และรีบไปพบแพทย์เพื่อความปลอดภัยปิ่นปีนัทถากุลวีรนันท์ทีมสนามข่าว7สีรายงาน